นางวันธนีเต็งรำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิมบ้านจบก ตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า ชุมชนบ้านถนน ถนนกรุงศรีนอก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สมรสกับนายประกิตเต็งรำ มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนสิรินธร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนสุรวิทยาคาร ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยโทนาฏศิลป์จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ วันที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านสโน ตำบลกระออม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านสองสะโกม ตำบลไพร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสองสะโกม รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน อายุราชการทวีคูณ เจ็ด ปี เจ็ด เดือน ความภาคภูมิใจ ในวัยนักศึกษาเป็นนางเอกละครพูดคำฉัน เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เรื่องมัทนาพาธา ของวิทยาลัยครูสุรินทร์ จัดแสดงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเวลา สอง วัน สี่ รอบ ณ โรงภาพยนตร์คาเท่ จังหวัดสุรินทร์ รายได้บูรณะซ่อมแซมค่ายลูกเสือ จังหวัดสุรินทร์ รางวัลแห่งเกียรติยศ รางวัลครุสดุดี รางวัล Teacher Award รางวัลครูดีศรีปราสาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจ ครูคือแสงสว่างส่องทางแก่ศิษย์
เปลวเทียนต้านลมโหมกระหน่ำก็ยังเปล่งแสงแวววามถึงจะลู่ตามเมื่อลมพัดมา เหมือนดวงใจที่แกร่งกล้าของครูผู้มีศรัทธาอุทิศตนมาเพื่อหน้าที่ครู ครูคือผู้นำทางให้ ศิษย์รักมุ่งสู่หลักชัยด้วยดวงฤทัยไม่ไหวแสนห่วง แม้นเวลาเลยลับล่วง ถึงงานจะแสนหนักหน่วงพวกเราทั้งปวงรักในอาชีพครู ครูมีหัวใจตั้งมั่น มีรักให้ศิษย์ทั่วกันไม่เคยคิดปันแบ่งไปให้ใคร รักที่ครูมอบให้ คือรักศิษย์ด้วยดวงใจ เป็นเส้นสายใหญ่เชื่อมโยงต่อกัน ดวงใจ ไม่เคยผันเปลี่ยน สอนศิษย์ด้วยความภาคเพียรให้สมเป็นเทียนที่ล้ำค่า ครูก็ภูมิใจ ว่าศิษย์รักที่ฟูมฟักมาได้มีวิชาหากินทั่วกัน ครูมีหัวใจตั้งมั่น มีรักให้ศิษย์ทั่วกันไม่เคยคิดปันแบ่งไปให้ใคร รักที่ครูมอบให้ คือรักศิษย์ด้วยดวงใจเป็นเส้นสายใหญ่เชื่อมโยงต่อกัน ดวงใจ ไม่เคยผันเปลี่ยน สอนศิษย์ด้วยความภาคเพียรให้สมเป็นเทียนที่ล้ำค่า ครูก็ภูมิใจ ว่าศิษย์รักที่ฟูมฟักมาได้มีวิชาหากินทั่วกัน